สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักค่ะ ของท่านที่เกิดในราศีพฤษภค่ะ หรือชาวลัคนาราศีพฤษภก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนั่นเองนะคะ เพราะเป็นพลังงานของคนกลุ่มใหญ่ค่ะนะคะ อาจจะไปตรงกับบางคนและไม่ตรงกับบางคนนั่นเองนะคะ ถ้าได้อะไรที่ยังไม่ถูกใจไม่ดีต่อใจแค่ปล่อยผ่านไปไม่ต้องซีเรียสหรือทิ้งคอมเมนต์อะไรที่มันอ่านแล้วไม่สบายใจแล้วกันนะคะ เอาละค่ะ เราจะดูกันว่านะคะ เรื่องราวความรักของคนทั้ง3สถานะ อันได้แก่คนมีคู่ คนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดนะคะ เรื่องราวความรักของคุณจะเป็นอย่างไรในช่วงเดือนมิถุนายน 2566 นี้นะคะ เอาละค่ะ ตั้งจิตไปพร้อมๆกัน ดูสิว่าพลังงานความรักของคุณเป็นเช่นไร ในเดือนมิถุนายนนี้สำหรับคนที่มีคู่ชาวราศีพฤษภนะคะ ไพ่ Strength ค่ะ ขึ้นออกมาเป็นใบแรก ตามมาด้วย King of Coins Nine of Cups The World ค่ะ และ Five of Swords ค่ะ ถ้ามองจากตามหน้าไพ่นะ คุณชาวราศีพฤษภนะ ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ย ก็ค่อนข้างเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะมีเรื่องยุ่งวุ่นวายเข้ามา หลากหลายเรื่องนะคะ หน้าที่การงาน การแบกรับภาระต่างๆ ก็ค่อนข้างเยอะ ได้รับการคาดหวังจากเจ้านายหรือจาก คนที่มีอำนาจเหนือกว่านะคะ ในด้านของการเงินอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างมากนะคะ มันก็เลยทำให้คุณต้องเอาเวลาไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จ เกี่ยวกับเรื่องของการงาน เกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่เข้ามานะคะ มันบ่งชี้ว่าในเรื่องราวของความรักคุณก็ไม่ได้ มีความเขาเรียกว่าเอาอกเอาใจหรือมีความหวานชื่นใส่กันสักเท่าไหร่ ออกจะอยู่ในแนวทางแห่งความนิ่งเฉยนะคะ ซึ่งหลังจากว่างจากงานแล้วคุณก็มีเวลาสำหรับการดูแลตัวเองและดูแลคนที่อยู่ภายใต้การปกครอง นะคะ เพราะฉะนั้นในชีวิตของคุณในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณอยู่แต่ในโลกของตัวเองนะคะ อยู่ในโลกของการงาน อยู่ในโลกของครอบครัวนะคะ แต่เรื่องราวของความหวานชื่นในเรื่องของความรักมันไม่ค่อยสดใสหรือมันไม่ค่อยที่จะเด่นชัดสักเท่าไหร่นะคะ เพราะใจคุณไปโฟกัสกับเรื่องต่างๆเหล่านั้นนะคะ แต่ก็บ่งชี้ว่าในช่วงประมาณปลายปลายเดือนหรือในช่วงท้ายๆของเดือน พฤษภาไม่ใช่ค่ะของเดือนมิถุนายนนี้นะคะ มันจะมี เรื่องหรือมีเหตุอะไรบางอย่างเข้ามานะคะ ที่คุณอาจจะไม่พูดจาตรงไปตรงมากับคนรักและคู่ครอง หรืออาจจะมีเรื่องที่ต้องปกปิดซ่อนเร้นกันนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ พิจารณาดูดีๆ ถ้าไอ้การปกปิดและซ่อนเร้นนั้น มันจะส่งผลทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ พลังงานของคุณโชว์มาเป็นลักษณะแบบนี้ มาดูซิว่าแล้วพลังงานของ คนรักของคุณเป็นเช่นไรในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ Seven of Swords King of Swords Nine of Pentacles Queen of Cups Nine of Cups เหมือนต่างคนต่างอยู่ยังไงก็ไม่รู้นะ นะคะ เรื่องราวของคุณกับเขากับ คนที่เป็นคู่ของชาวราศีพฤษภเหมือนต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างมีโลกส่วนตัวของตัวเองนะคะ ไม่ค่อยที่จะใกล้ชิดกันสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยที่จะหวานชื่นใส่กันสักเท่าไหร่ แต่ก็มี อาจจะผูกพันกันด้วยหน้าที่ ผูกพันกันด้วยความรับผิดชอบที่มีต่อ บริวาร นะคะ หรือคนใกล้ชิด ดูจากพลังงานของเขา เขาก็ มักจะชอบปลีกวิเวก อยู่เพียงลำพังนะคะ แล้วก็โฟกัสไปเรื่องของเพื่อนฝูง โฟกัสไปเรื่องของการเงินการลงทุนของตัวเขาเองเป็นหลักๆนะคะ มากกว่าที่จะโฟกัสในเรื่องราวของความสัมพันธ์ ความรักนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นพลังงานที่เหมือนต่างคนต่างอยู่ มันก็เลยยังไม่ค่อย มีแนวโน้มที่เขาเรียกว่า ดีสักเท่าไหร่ นะคะ มาดูซิแนวโน้มความสัมพันธ์นี้เป็นเช่นไร ไพ่หนึ่งเหรียญ ไพ่เดอะซัน 2ไม้เท้า ไพ่3ถ้วย และ King of Pentacles ดูจากแนวโน้มหน้าไพ่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ นะคะ เกณฑ์ที่ดีในแง่ของความสำเร็จในแง่ของการเงิน เพราะฉะนั้นถ้าต่างฝ่ายต่างเป็นคนที่โฟกัสในเรื่องของความสำเร็จด้านของการเงิน ความมีชื่อเสียงนะคะ สังคมของแต่ละฝ่าย ก็ถือว่าคุณไปได้ถึงจุดมุ่งหมายนั้นนะคะ เพราะว่าในพีเรียดนี้มันบ่งชี้ถึงในเรื่องของความสำเร็จนะคะ การร่วมมือกันนะคะ กับบริวารหรือกับสังคมที่คุณอยู่ด้วยนั่นแหละนะคะ แต่ในเรื่องราวของความรักก็อย่างที่บอกมันอาจจะไม่ค่อยมีความหวานชื่นนะคะ แต่มันก็ยังไม่ได้มีเรื่องราวอะไรที่น่าเป็นห่วงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ มือที่3หรือเรื่องราวที่มาทำให้ครอบครัวแตกแยกนะคะ เพราะว่าดูจาก หน้าไพ่มันเป็นลักษณะเหมือนงานแย่งเวลาไปมากกว่า แล้วก็ แย่งเวลาตัวคุณให้ห่างออกจากกันนะคะ แยกกัน แต่ว่าต่างฝ่ายต่างไปมีสังคม ของตัวเอง เขาก็ไปมีสังคมของเขา คุณก็ไปมีสังคมของคุณนะคะ แต่ก็ยังคงที่จะคอนเน็กกันอยู่นะคะ มีหน้าที่และความรับผิดชอบที่จะต้องดูแลร่วมกัน เพราะฉะนั้น ก็ถือว่า มีผลตอบแทนเป็น ความสำเร็จ ในด้านของหน้าที่การงานของแต่ละฝ่ายเข้ามาค่ะ ไพ่ Oracle จะให้คำแนะนำอะไรอีก The Face Face New Life Peace Truth to be told By the book ไม่ใช่ไพ่เสียเลยนะ ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดี นะคะ เป็นไพ่ที่ดีค่ะ ชีวิตใหม่ๆ ความสงบสุขนะคะ หรือการทำอะไรตามขั้นตอนต่างๆนะคะ บางทีคุณอาจจะต้องทำอะไรตามหลังผู้หลักผู้ใหญ่ ก็เป็นได้ในเรื่องของการงานนะคะ แต่สิ่งเหล่านั้นมันจะนำพาชีวิตใหม่เข้ามาให้กับคุณ นำพาความสงบเข้ามานะคะ ขอให้คุณมีศรัทธาในการที่จะทำสิ่งเหล่านั้นให้ไปถึงจุดมุ่งหมายและความสำเร็จ ในพีเรียดนี้สำหรับคนที่มีคู่เหมือนต่างฝ่ายต่างแข่งขันตัวกับตัวเองอะแข่งขันเพื่อให้ประสบความสำเร็จ แข่งขันเพื่อให้ได้มาในเรื่องของความก้าวหน้าในด้านของการงาน และมีความมั่นคงในด้านของการเงินเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้นะคะ เหมือนต่างฝ่ายต่างต้อง ใช้เวลา กับความสำเร็จมากกว่าที่จะใช้เวลา กับเรื่องราวระหว่างกันและกัน เพราะฉะนั้นความหวานชื่นอาจจะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะคะ แต่เรื่องงานมีแนวโน้มแห่งความสำเร็จและมีความปังมีชื่อเสียงเกิดขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับคนที่มีคู่ชาวราศีพฤษภค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อดีกว่านะคะ มาถึงสถานะคนคบคนคุยชาวราศีพฤษภกันแล้วนะคะ มาดูซิว่าพลังงานความรักของคุณเป็นเช่นไรในเดือนมิถุนายนนี้ Five of Swords ค่ะ Wheel of Fortune Ace of Pentacles King of Swords Ten of Pentacles ค่ะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณชาว ราศีพฤษภในสถานะนี้นะคะ คุณน่าจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตในแง่ของ การเงินการเริ่มต้นการลงทุนอะไรบางอย่างเกิดขึ้นก็เป็นได้นะคะ ดูแล้วมันมีในเรื่องของโชคมีเรื่องของโอกาสเข้ามานะคะ รวมไปถึงในแง่ของตัวคุณเองคุณอาจจะ มีเรื่องราวบางอย่างที่อาจจะปกปิดซ่อนเร้นอาจจะไม่เปิดเผยกับคนที่คุณคบคนที่คุณคุยด้วยนะคะ หรือไม่คุณอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่กับใครบางคนนะคะเป็นลักษณะเหมือนการเริ่มคบเริ่มคุย ซึ่ง ในพลังงานของหน้าไพ่มันบ่งชี้ถึงความรู้สึกที่เขาเรียกว่ามันเป็นความแปลกใหม่หรือเป็นความสดใหม่เป็นการเริ่มต้นที่มันมีความมั่นคงซุกซ่อนอยู่ตรงนั้นแล้วคนที่ ทำให้คุณรู้สึกได้ลักษณะแบบนี้ก็น่าจะเป็นคนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์หรือมั่นคงในด้านของฐานะ มาในสเต็ปหนึ่งนะคะ พลังงานของคุณโชว์ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้มาดูซิว่าแล้วพลังงานของคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเป็นเช่นไร Justice ค่ะ <clears throat> Six of Wands Ten of Wands King of Swords อยู่ในตำแหน่งเดียวกันเลย King of Swords Two of Cups ถ้าถามว่า เรื่องราวระหว่างคุณกับคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเป็นเช่นไรมันก็ถือว่ายังอยู่ในขั้นตอนแห่งการดำเนินความสัมพันธ์ไปอย่างเรื่อยๆนะคะ มีเกณฑ์ที่ เขาจะ แบกรับปัญหาหรือแบกรับความรู้สึกอึดอัดอะไรบางอย่างนะคะในด้านของการงานเข้ามาคนที่คุณคบคนที่คุณคุยนะคะ แล้วเขาก็ต้องการที่จะ ที่จะพยายามทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันไปรักษาในระนาบเดียวกัน ในเรื่องราวของความรักนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าถามว่านะ ถามว่า ความสดชื่น ความหวือหวา ในการพูดจากันหรือในการพูดคุยกันเนี่ย มันมีแนวโน้มที่ดีไหม มองว่ามันเป็น ความสัมพันธ์ที่ดูแล้วราบเรียบ มันยังไม่ค่อยมีความตื่นเต้น หรือยังไม่ค่อยมีแรงดึงดูดอะไรมากมายสักเท่าไหร่ ในความรู้สึกของคุณชาวราศีพฤษภนะคะ แต่ตัวของเขาเองคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเนี่ย เขาก็มองว่าความรักครั้งนี้มันก็น่าที่จะมีความมั่นคงใน step หนึ่ง เขาก็รู้สึกดีกับคุณ เพียงแต่ว่าตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยหวาน ไม่ค่อยโรแมนติก และตัวของเขาก็น่าจะยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของภาระหน้าที่การงานอย่างมาก เขาก็เลยแสดงออกมาในลักษณะของความ แข็งกระด้างไปนิดนึงในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามถึงตัวคุณเอง ตัวคุณเป็นเช่นไร ตัวคุณก็น่าจะมีอะไรบางอย่างที่ แอบทำอะไรลับหลังกับคนที่คุณคบคนที่คุณคุยนะคะ น่าจะเป็นลักษณะของการ แอบคุยกับคนอื่น ลองคู่ขนานไปด้วยอะไรประมาณนี้ก็เป็นได้นะคะ มาดูซิว่าและแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณคบคนที่คุณคุย ไม่รวมถึงคนใหม่ที่เข้ามานะ มันเป็นเช่นไร 10 ดาบเกิดขึ้นค่ะ Queen of Cups Four of Swords โอ้ King of Swords ขึ้นมา 3 ใบเลยนะ Ten of Coins ขึ้นมา ถามว่า ความสัมพันธ์นี้ ยังคบหาไปต่อไหมไปต่อค่ะนะคะ ไปต่อ คือตัว คนใดคนหนึ่ง หรืออาจจะเป็นคุณชาวราศีพฤษภแหละ ก็อาจจะอยู่บนความรู้สึกที่มัน รู้สึกผิดที่บางทีแอบทำอะไรลับหลังก็เป็นได้อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งในความสัมพันธ์นี้มันมีเกณฑ์ในเรื่องของการหยุดนิ่งด้วยนะหยุดนิ่งหรือการพักเบรก เพราะอะไร เพราะว่าตัวของเขาเองจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งในด้านของการพูดจาหวานๆสักเท่าไหร่ มันก็เลยทำให้ ความหวือหวาในความสัมพันธ์ในสายตาของชาวราศีพฤษภเนี่ยมันลดน้อยลงไป บางทีคุณก็จะไปโฟกัสกับคนอื่นที่เข้ามาในช่วงนี้ค่อนข้างมากไปหน่อยนะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคนที่คุณคบกันคุยกันเนี่ยมันดูราบเรียบแล้วก็จืดชืดแล้วก็ดูนิ่งเฉยไปนิดนึงนะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ก็ยังคงเป็นคนที่คบกันคุยกัน และก็มีการเติมเต็มซึ่งกันและกัน ได้ดีอยู่นะคะ เพียงแค่มันไม่ค่อยโรแมนติก ไม่ค่อยหวานเต็มที่เท่านั้นเอง Message in the bottom Choose to be told Imagine Here and Now Peace นะคะ ไพ่ออกมา บ่งชี้ว่า ความ เงียบสงบและการอยู่กับปัจจุบันเป็นเรื่องที่ดีที่สุดในแง่ของความสัมพันธ์นะคะ ถ้าอยากจะให้ความสัมพันธ์มันไปได้อย่าง ราบรื่นแบบนี้นะคะ เงียบนิ่งแบบนี้นะคะ ก็ให้อยู่กับปัจจุบัน เขา take action กับคุณแค่ไหน คุณก็ take action กับเขาไปแค่นั้นเองนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่แบบว่า หลบไปคุยหรือทำอะไรซุกซ่อนเขานะคะ แต่คุณก็ น่าจะมีขอบเขตของความรู้สึกของตัวคุณเองอยู่แล้วว่าใครคนใหม่กับคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเนี่ย คนไหนมันมีพลังในการที่จะดึงใจคุณได้มากกว่ากันนั่นเองนะคะ ตัวไพ่ไม่ได้บอกบ่งชี้ถึงในเรื่องราวที่ ไม่ไปในทางที่ไม่ดีนะ ไปในทางที่ดี เพราะฉะนั้นแล้วในความสัมพันธ์นี้ก็ถือว่ายังประคับประคองไปได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ เพียงแต่ อาจจะให้โฟกัสกับเรื่องราวของปัจจุบันมากกว่าที่จะไปโฟกัสเรื่องราวของอนาคต ให้คิดซะว่าสิ่งที่ในอนาคตมันเป็นแค่ความฝันไว้ก่อน มันอาจจะยังไม่ได้เป็นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้สำหรับชาวราศีพฤษภในสถานะของคนคุยนะคะ เรื่องราวประเด็นที่จะเข้ามาก็คือว่าให้ ระมัดระวังใจตนนะคะ กับคนที่คุณคบคนที่คุณคุยความสัมพันธ์ก็ถือว่าดีอยู่แล้วเรียบนิ่งนะคะ แต่ตัวคุณเองอาจจะบางทีแบ่งใจเพื่อไปศึกษาคนอื่นคู่ขนานกันไปด้วยนะคะ แต่ยังไง เชื่อได้ว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยรู้ตัวดีอยู่แล้วว่า คนที่เข้ามามันก็แค่เป็นสีสันที่ทำให้คุณมีความรู้สึกกระชุ่มกระชวยกระปี้กระเป๋า ที่คุณไม่สามารถหาได้จากคนที่คุณคบคนที่คุณคุย เพราะเขาค่อนข้างจะเป็นคนนิ่งๆ หรือว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงอารมณ์และแสดงความรู้สึกไปในทางของความสดใสสักเท่าไหร่ มันก็เลยทำให้ความรักบรรยากาศในช่วงเดือนนี้มันดูจืดชืดไปนิดหนึ่งนั่นเองนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ก็ขอให้ อยู่กับปัจจุบันแล้วก็เดินหน้าไปพร้อมๆกันนะคะ อย่างที่ไม่ค่อยมีเรื่องมีราว ถือว่าจะเป็นความรักที่ราบรื่นลงตัวมากกว่านะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกับ part ของคนโสดกันดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนโสดกันแล้วค่ะ มาดูว่าคนโสดพลังงานของคุณเป็นเช่นไรนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายน ไพ่ The Sun ค่ะ Ace of Wands Four of Wands Page of Pentacles และ Knight of Swords ค่ะ ถือว่าไพ่พลังงานออกมาในเชิงที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ มีในเรื่องของ ความรู้สึกที่ มั่นคงหนักแน่นเด็ดเดี่ยวนะคะ การเติบโตในด้านของหน้าที่การงานนะคะ และความมั่นคงนะคะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับคนรอบข้างหรือกับคนในครอบครัวนั่นเอง ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ในพีเรียดนี้คุณอาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องของงานความก้าวหน้า การแผ่ขยายในแง่ของความสำเร็จ และมองไปถึงในเรื่องของ การกินดีอยู่ดีนะคะ ของคนในครอบครัวของบริวารที่คุณต้องรับผิดชอบ คุณโฟกัสในเรื่องนี้มีแค่เรื่องของความสำเร็จด้านการงานและเรื่องของคนในครอบครัว แค่2อย่างเท่านั้นที่อยู่ภายในใจของคุณณขณะนี้นะคะ มาดูซิว่า ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้หรือไม่นะคะ โอ้ไพ่เดอะซันซ้อนกันเลย Four of Coins ใครที่เข้ามาโฟกัสคุณ Devil The Empress Ten of Wands ค่ะ ในช่วงเดือนนี้มันก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้พบปะเจอกับผู้คนหลากหลายนะ ซึ่งล้วนแล้วแต่นำความสำเร็จมาให้ ล้วนแล้วแต่นำในเรื่องของการเงินที่ดีเข้ามาให้กับคุณนะคะ แต่ก็เตือนให้ระมัดระวังนิดหนึ่งว่าคุณอาจจะได้ไปเจอกับคนที่เขาเรียกว่าหวังผลประโยชน์กับคุณนะคะ หรือเรียกได้ว่ามันมีอะไรแอบแฝงอยู่ในทุกๆคอนแทคที่เข้ามาณปัจจุบัน มีทั้งคนที่นำพาเรื่องของการเงินที่ดีเข้ามา และมีคนที่นำพาเรื่องของงานหนักเข้ามาหาคุณ แต่ยังไม่ได้โดดเด่นในแง่ของความรักสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นคนที่โฟกัสคุณล้วนแล้วแต่นำความสำเร็จมาให้ที่แลกมาด้วย ความอึดอัดใจในด้านของผลประโยชน์นะคะ ความกดดันในด้านของงานที่เข้ามาค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณจะได้เจอกับคนที่โฟกัสคุณเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ดูแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปในทิศทางใด คุณจะสามารถจัดการได้หรือไม่นะคะ ไพ่1ดาบค่ะ 5ถ้วย ไพ่แฮงแมน Two of Wands และ Three of Cups บางทีการจัดการนะคะ หรือ การประสานความเข้าใจของคนที่เข้ามาโฟกัสกับคุณในช่วงระยะเวลา นี้มันอาจจะไม่ค่อยราบรื่น ไม่ค่อยสมหวังสักเท่าไหร่ มันมีปัญหาบางอย่างที่มันจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจนะคะ จนบางครั้งคุณอาจจะแบบว่า ยุติหรือล้มเลิก การ contact กับคนที่เข้ามาวุ่นวายกับคุณใน period นี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ปัญหาต่างๆ ถ้าเกิดว่าคุณพยายามลอยตัวเหนือปัญหาแล้วค่อยๆจัดการไปทีละ step ทีละ step ไม่ว่า เรื่องราวของบุคคลที่เข้ามาเป็นปัญหาให้กับคุณจะมีมากมาย แต่ว่าในตัวเนื้องานหรือในตัวสิ่งที่คุณกำลังจะทำเนี่ยมักจะได้รับความ ช่วยเหลือเกื้อกูลจากบริวารหรือจากคนใกล้ชิดเป็นอย่างดีนะคะ เพียงแต่บางทีในรายละเอียดของการ contact การติดต่อมันก็จะมีบางคนแหละที่สร้างเรื่องสร้างราวทำความอึดอัดใจให้เกิดขึ้นกับคุณอยู่สม่ำเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นปัญหาอุปสรรคตรงนี้มันอาจจะคลี่คลายได้ แต่มันก็ผ่านความรู้สึกที่อึดอัดพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ <coughs> บางครั้งคุณอาจจะรอคอยข่าวสารจากใครคนหนึ่งหรือจากคนไกลนะคะ เพื่อนฝูงที่อยู่ใน ไกลออกไปนะคะ ที่จะ มาช่วยเหลือเกื้อกูล หรือมา ให้ไอเดียอะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน Imagine Alternate Community Peace ไพ่ Peace นี่ออกขึ้น 3 ครั้งเลย Happy Happy นะ อ่ะ โอเค ไพ่ Oracle บ่งชี้ว่านะคะ ความรู้สึกของคุณแหละ มันจะรู้สึกเหมือนสันโดษหรือโดดเดี่ยวนะคะ แม้จะอยู่ท่ามกลางของผู้คนมากมายที่เข้ามาโฟกัสกับคุณ หรือเอาโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือเอาอะไรใหม่ๆ มานำเสนอคุณนะคะ ขอให้คุณอยู่ในมุมของตัวเองอย่างสงบ ฟังคนอื่นๆพูดหรือคนอื่นๆ present ด้วยใจที่เป็นกลาง แล้วคุณจะค้นพบความสุขที่มันเกิดขึ้นจากตัวคุณเอง โดยคุณไม่ต้องไปวิ่งเต้นหรือไม่ไปเต้นตาม ปัญหาที่คนอื่นนำพาเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ ใน period นี้สำหรับคนโสดเรื่องราวของความรักและคนรักยังไม่มีเข้ามานะคะ มีแต่การแก้ไขปัญหาจากคนที่เข้ามาวุ่นวายกับคุณ ในช่วงเดือน มิถุนายน เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่เข้ามาติดต่อกับคุณล้วนแล้วแต่เป็นคนที่นำความวุ่นวายหรือนำปัญหาที่มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเข้ามาให้คุณต้องแก้ไขให้คุณต้องรับผิดชอบอยู่สม่ำเสมอนะคะ ก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าเดือนไหนมีความรักเข้ามาเมื่อไหร่อาจารย์แพทย์จะมาเคลียร์ให้ฟังก่อนอันดับแรกเลยละกันในเดือนนี้ก็พยายามจัดการเคลียร์ปัญหาเรื่องของการงานและเคลียร์ปัญหาเรื่องของคนที่เข้ามาวุ่นวายกับคุณใน period นี้ให้มันผ่านพ้นไปได้ให้มันราบรื่นลงตัวก่อนแล้วค่อยมาพูดถึงหรือค่อยมาโฟกัสถึงคาดหวังถึงความรักได้ในเดือนถัดๆไปนะคะโอเคจบแล้วค่ะนะคะ ฝากกด Subscribe ฝากกดหัวใจให้ด้วยเพื่อที่ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่อาจารย์แพทย์จะนำมาลงให้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย